มาอีกแล้วนะครับ 4 ประตู All New 1.9 ตัวสูง 4 ประตูเลยนะครับ ปี 2016 คันนี้เหลือเงิน 200,000 เหมือนเดิมนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี daylight ให้ไฟตัดหมอกมาให้คู่หนึ่งกระจังหน้าเป็นโครเมียมด้วยนะครับ ล้อแม็ก T37 ยาง Nitto NT20 นะครับน็อตเลสีม่วงด้วยนะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวกันศาสตร์ให้ครบเลยนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมมีบันไดให้ระบบห้ามเบรกได้เป็นดิสคู่หน้า ข้างหลังเป็นดำนะครับ ส่วนด้านท้ายก็มีกล้องมองหลังด้วยนะครับเลเวล Isuzu D-Max ZDI อยู่ครบเลยท่อซิ่งด้วย ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านบน สีเต็มนะครับ ไม่มีต้องทำอะไรแล้วเลย ดูที่ภายในนะครับ คันนี้ได้เลขไมล์มาที่ 146,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ คอนโซลก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ พร้อมใช้งานเลยมาพร้อมกับจอ DVD เดิมโรงงานนะครับ บูชหน้าน้ำมันมาให้ 1 ตัวนะ เกียร์ธรรมดา 6 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลัง เบาะผ้าสังเคราะห์เดิมจากโรงงานเครื่องเสียง surround ด้วย โอ้โห อย่างเนียนเลยนะครับน็อตไม่มีขยับเลยน็อตเดิมคานเดิมนะครับ เพจเดิมมอกอยู่ครบ มาพร้อมกับปั๊มเบรก ABS ด้วยนะครับ อุปกรณ์ส่วนครบทุกอย่างที่เป็นพลาสติกก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยได้แบตเตอรี่ GS มาด้วยนะครับ ใครมองหารถ 4 ประตูตัวสูงนะครับ แนะนำคันนี้เลยสุดๆนะครับ เอาไปที่ 539,000 บาท ผ่อน 6 ปีอยู่ที่ 11,033 บาท รับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย 1 ปี 10,000 โล รับประกันช่วงล่างอีก 6 เดือนนะครับ ยังไม่พอซื้อเงินสดไม่เก็บ VAT จบราคาเต็มก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีเหลือกลับบ้านไปด้วย 200,000 ประมาณนี้